สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาต้มเค็มปลานิลนะคะ ปลานิลเราไม่ใช่ปลาตะเพียนนะคะ เราใช้ปลานิลนะคะ เราก็ใส่นะขิงนะคะ ขิงข่าตะไคร้นะคะ แล้วเราเปลี่ยนไปใส่กะปินะคะ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ต้มให้น้ำเขาแห้งนี่เขายังไม่แห้งให้กระดูกร่อนเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะต้มยำ ไม่ใช่ต้มยำเนี่ยต้มเค็มปลานิลนะคะ นี่นะคะ ต้มเค็มปลานิลนะคะ ตัวใหญ่2ตัวค่ะ วัตถุดิบก็มีปลานิลตัวใหญ่2ตัว แล้วก็ขิง นะคะ ข่า ตะไคร้ หัวหอม เราใส่หมดเลยค่ะ ทำให้น้ำเขาแห้งก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็ต้มไปเรื่อยๆให้น้ำแห้งนะคะ ให้กระดูกของปลานะคะเขาร่อนนะคะ กระดูกของปลาร่อนเลยนะคะ นี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆจ้า วันนี้เราก็ ปลานิลก็ยังไม่ค่อยมีเกล็ดมากนะคะ ถ้าเป็น ปลาตะเพียนเกล็ดมันเยอะก็เลยเปลี่ยนเป็น ต้มเค็มปลานิลนะคะ เรา จะใส่ไปทั้งตัวนะคะ2ตัวใหญ่ เราไม่ใส่ เราไม่ตัดนะคะ เราทำใส่เป็นตัวแล้วใส่ขิงเยอะๆค่ะ มันจะหอมมากเลยค่ะ เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะคะ กลิ่นเขาจะหอมหอมค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้มเค็มปลานิลจ้า ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวให้นะ เราก็จะใส่พริกเม็ดใหญ่นะคะ พริกแดงเม็ดใหญ่ไปอีกนะคะ ให้เพิ่มความเผ็ด แต่ไม่ เราจะใช้เป็น เม็ดๆเลยนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะ ต้มไปอีกสักพักใหญ่ๆ รอให้น้ำเขาแห้งกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ให้น้ำแห้งกว่านี้นะคะ กำลังร้อนๆนะคะ แต่เราจะให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อยนึงนะคะ แล้วเราถึงจะ ตักขึ้นนะคะ ให้เนื้อปลาเขาร่อนเลยค่ะ กระดูกไม่ต้องแข็งนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ต้มเค็มปลานิลสมุนไพรรสแซ่บอร่อยค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ